น้องไนท์ครับ
ค่ะ
อีซูซุในโชว์รูมหนูนี่ยังเหลือเยอะอยู่ไหม
เหลือเป็นฝูงเลย
เหลือเป็นฝูงเลยโอ้โหใช้คำว่าเป็นฝูงเลย
ใช่
<laughs> ยิ่งกว่าวัวเลยทีนี้นะครับผมมาเดี๋ยววันนี้หนูอัปเดตรถอีซูซุเฉพาะอีซูซุนะ
เฉพาะอีซูซูด้วย
รุ่นอื่นไม่เอา
ไม่เอาเลย
เอาให้ลูกค้าดูหน่อยครับเริ่มจากคันแรกเราเลยดีกว่า
ได้ค่ะ
เราจะไปทีละแถวนะครับ
คันแรก
คลิปนี้ประมาณ 2 ชั่วโมงเราจะพาลูกค้าเดิน
ใช่เหรอคะ
ไหวเปล่า
ไม่ไหวค่ะ
เอ้าทำไมไม่ไหว
พี่เอ๋จะไม่ไหวค่ะ
อ๋อใช่ สีเทาแลมโบปี
ปี 2023 ค่ะ
ครับผมเป็น 1.9 แคปเนาะ
ใช่
ราคาเท่าไหร่น้องไนท์
ราคา 509,000 บาท
509,000 บาท พี่สังเกตเห็นยังไม่ได้ใส่แม็กเลย
ใช่ ยังไม่ได้ใส่แม็กเลย
สามารถจัดทรงได้ไหมจ๊ะ
สามารถจัดทรงได้ค่ะ ขอมาได้เลย
ครับผมอยากได้แม็กรุ่นไหนไม่ว่าจะเป็น TE 37 I1 C8 IE 30 ใบพัดล้อเวลโชกุน GTR RTG สามารถเลือกลายได้ไหม
ได้อะ
ได้นะครับผมน้องไนท์จัดให้นะครับผ่อนเท่าไหร่
ผ่อนอยู่
8,000 บาทนะครับผมราคาเท่าไหร่ตะกี้แจ้งไปอย่าง
8,000 509,000 บาท
509,000 บาทนะครับถัดมาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้สีขาวนะครับปี 2000 ราคาเงินสดครับ
22ค่ะ ราคา 499,000 บาทค่ะ
499,000 บาททุกคันเราจะมีส่วนลดให้นะครับเท่าไหร่
ส่วนลดให้ 20,000 บาทค่ะ
ใช่ทุกคันนะครับจะมีส่วนลดอีก 20,000 ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอามาเป็นส่วนลดหรือจะเอาไปใส่แม็กจัดทรงนะครับผมแจ้งมาได้เลยนะเดี๋ยวน้องไนท์จัดให้ผ่อนเท่าไหร่น้องไนท์
ใช่ ผ่อนอยู่ 7,000 บาทค่ะ
7,000 บาทครับคันนี้เป็น4ประตูนะครับสีเทาแลมโบเป็นตัวอะไร LDA ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นตัว LDA ปี
ราคาเงินสด
ราคาเงินสด 619,000 บาทค่ะ
619,000 บาทคันนี้ผ่อนอยู่หมื่นนิดๆนะครับใส่แม็กจัดทรงลงล้อแล้วนะ
หมื่นนิดๆจัดทรงลงล้อเรียบร้อย
ถ้าใครไม่ชอ
หล่อๆเลย
บลายนี้
เปลี่ยนให้ได้ค่ะ
เปลี่ยนให้ได้อีกโอ้โหสุดยอดมากน้องไนท์นอกจากจะสวยแล้วยังใจดีซะด้วย
<laughs>
นะครับผมอ้าวกับตัวนี้หนึ่งคัน4ประตูเทาแลมโบตัว LDA นะครับราคาเท่ากันเลย
ราคาเท่ากันนี่ค่ะ
เท่าไหร่คะ
619,000 บาทค่ะ
ครับผมค่างวด 10,000 นิดๆนะครับใส่แม็กจัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยตัวนี้นะครับเป็นตัว S ธรรมดา
ตัว S
ราคานี่อยู่ตรงนี้ลูกนะครับ
ธรรมดา
ยังไม่ห้อยราคามองเห็นไหม
579,000 บาทค่ะ
579,000 บาท 1.9 S ปี 2023 นะครับผมนะผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 บาทนะอยากใส่แม็กจัดทรงน้องไนท์ก็จะจัดให้นะครับ
จัดให้ได้ค่ะ
ตัวนี้เป็นแคปครับผมถูกหน่อยเลย
ตัวนี้ราคา 439,000 ปี 2020 ค่ะ
จ้ะค่างวด
ค่างวดอยู่ 7,000 บาทค่ะ
7,000 บาทครับผมได้แคป 2020 ไปใช้งานนะครับนะเหมือนกันคันนี้ก็ 2020 นะครับสีขาวคันนี้ใส่แม็กหล่อๆหล่อมากถ้าใครไม่ถูกใจก็สามารถเลือกลายแม็กได้เลยนะครับผมนะอ้าวคันนี้น้องเบาหวิวมาทำอะไร
อันนี้ก็ 2020 <laughs>
น้องเบาหวิวมาทำอะไรมาแอบนอนในรถเหรอ
<laughs>
ฮะ มาถ่ายรูปอ๋อเซลล์น้องเบาหวิวนึกว่าไม่แอบสตาร์ทรถนอนนะครับผม อ่ะราคาเงินสดตัวนี้ปี 2022 เป็นตัว S นะครับ 529,000 บาท ค่างวดอยู่ 9,000 บาทตลอดสัญญานะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะ ตัวนี้สีดำมา
รอๆดู
1.9 LDA ปีอะไรน้องไนท์
ตัวนี้ปี 2022 ค่ะ
ราคาเงินสดครับผม
ราคาเงินสดอยู่ที่ 519,000 บาทค่ะ
เป็นตัวแคปเนาะค่างวดอยู่ประมาณ
เป็นตัวแคป
9,000 บาทนะครับผม ถัดไปยกสูงซะหน่อยถามหายกสูง
ยกสูงซะด้วย
นี่ ตัว
ตัวนี้ปี 2022ค่ะ
เป็นตัว LDA ยกสูงนะครับ ปี 22 เงินสด
เงินสด 659,000 บาทค่ะ
ครับผมค่างวดอยู่ประมาณ 10,000 นิดๆนะครับผม ถัดไปอันนั้นคือคอกหัวเดี่ยว เราจะพาดูแคปยกสูงแล้วก็4ประตูนะ ไปต่อด้านหน้า ตัวนี้นะครับ
ด้านหน้า
Z p a t i DVD ปี 2017 Stealth นะครับผม
ตัวนี้เกียร์ออโต้ด้วยค่ะ
ออโต้ด้วยเหรอคันนี้
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
ออโต้ด้วยนะครับผม 619,000 บาท ตัวนี้ 619,000 บาท ค่างวดอยู่ประมาณ 9,000 เอ้ย ค่างวดอยู่ประมาณหมื่นนิดๆมีส่วนลดให้ด้วยนะครับผม
หมื่นนิดๆ
หน้า Stealth หล่อๆนะครับ ตัวชอบตัวเก่าหรือชอบตัวใหม่
ตัวใหม่ค่ะ
ตัวใหม่เหรอ ไม่ชอบตัวเก่าเหรอ
ชอบค่ะ
ตัวเก่าหน้ามันคลาสสิกดีนะ พี่ชอบตัวเก่าหน้ามันคลาสสิก แต่ถ้าให้เลือกซื้อ พี่ก็เลือกซื้อตัวใหม่ เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรคะ
ศักยภาพเครื่องยนต์มันพัฒนาแล้วมันก็จะดีกว่านะครับผม มาตัวนี้
ตัวนี้ ปี 2019
2019 Z Passive นะครับผม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟท้าย LED ราคา
579,000 บาทค่ะ
579,000 บาท ค่างวด 9,000 เดี๋ยวเราต้องยืนติดๆกัน เดี๋ยวอาจารย์มือกล้องด่านะครับผม
<laughs>
อาจารย์มือกล้องบอก โอ้จักกูสิจับมุมไหนแล้วนะ
ตัวนี้ปี
อ้าว
2017
ครับผมแคบนะครับ ปี 2017 ราคาเงินสด
355,000 บาทค่ะ
ครับผมผ่อนเพียง 6,000 บาทตลอดสัญญานะครับผม
6,000 บาท
มาเหมือนกัน
ตัวนี้
399,000 ตัวนี้เป็น
19
2019 นะครับผม ค่างวดอยู่ประมาณ
7,000 บาท
7,000 บาทนะครับผม ถัดมา คันนี้ 415,000 ปี 2019 นะครับผมนะ ค่างวดอยู่ที่
7,000 บาท
7,000 บาทนะครับผม ถัดมา นี่ 399,000 นะครับ มีส่วนลดให้ 20,000 ค่างวดก็จะเหลืออยู่ประมาณ
ค่ะ
6,000 บาทตัว S ปี
6,000 บาท
2019 นะครับผม ตัวนี้ก็เหมือนกัน นี่
ตัวนี้ปี 19 415,000
ปี 19 เลย ตัวนี้เป็นตัว L ด้วยนะครับ 419,000 เอ้ย 415,000 ค่างวดก็จะอยู่ประมาณ 6,000 บาทนะครับผมสำหรับใครที่สนใจกระบะอีซูซุของเรามีให้เลือกเยอะเลยนะครับ
มีให้เลือกเยอะเลยค่ะ
มาถึงที่รับรองยังไงก็ได้รถนี่ยังเดินไม่หมดเลย ยังเหลืออยู่ข้างหลังอีกนะครับผม ถ้าใครสนใจอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่
เบอร์โทรนะคะ 062-508-5690 ค่ะ
จ้ะ
แอปบ้านเขียวค่ะ 0910286400 ค่ะ
โอเคครับสำหรับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ